เย้
สวัสดีค่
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 ะ
ะ
ะ
สวัสดีค่ะคุณครูค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้
มากหน้าหลายตากันเหลือเกิน
ใช่ค่ะ วันนี้เราอยู่รวมกันเลย
วันนี้อาจจะเด็กอาจจะถามว่าเอ้ยทำไมคุณครูมาแนวนี้
ใช่ค่ะ
มาแนวนี้เพราะว่าอะไรคะ เป็นสัปดาห์ของ
วันสุนทร
วัน
อ่าเมื่อวันที่
ภู่ค่ะ
ยี่สิบหก มิถุนาค่ะ
ค่ะ
อ่าพวกเราก็จะไม่ตกเทรน
ไม่เคย
อ่า
ค่ะ
ไม่ตกรถไฟ
ใช่ค่ะไม่เคยตก
วัน วันวันสุนทรภู่นี่วันเดียวกับวันภาษาไทยไหม
คนละวันค่ะ
คนละวันค่ะ
คนละวันคนละเดือน
ใช่คนละวัน คนละเดือนค่ะ วันวันภาษาไทยเดือนหน้าค่ะ
อ๋อ
อ่า
ครับ
กรกฎาเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะวันนี้
มาแนะนำตัวกันหน่อยไหม
ต้องแนะนำตัวไหม
อ่า
เอาทางไหนก่อน
อ่าเริ่มคุณติ๊กก่อนก็ได้
อ่า
อ่าฤาษีก่อนนะ
ฤาษีก่อนค่ะ
ไม่ คุณติ๊กเป็นพุ่มพวง
อ๋อ
เฮ้ยไม่ใช่คุณติ๊ก
อีกเรื่องค่ะ
เรื่อง
พุ่มพวงจบไปแล้วค่ะ
สับสนค่ะ
สอนเยอะ
หลายคลิปมาก ครูติ๊กอะเต้นของครูฝ้ายคลิปที่แล้วอะอะไรนะอื้อหือหล่อจังใช่ไหมอ่ะ
หล่อจังใช่ค่ะ
ครูติ๊กเอาไปฝันเลยเต้นทั้งอาทิตย์เลย สัปดาห์นี้ใส่ชุดนี้แล้วคิดว่าเป็นพุ่มพวง
พุ่มพวง
อ่ะครูติ๊กเป็นตัวอะไรเดี๋ยว แนะนำตัวกันเลยอ่ะ กาไฟพระมุนีฤาษีสิง ข้าวปลาไม่ได้กินกินแต่ก๋วยเตี๋ยว เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ไม่มีใครเฮ้ยเล่นเองเฮ้ยเอง
ตกใจเอง
ไม่ ไม่ให้หยุดสักทีเดี๋ยวไปไม่ได้ อ่ะคุณติ๊กเป็นพระฤาษีค่ะมามาอ่าในเรื่อง พระอภัยมณี
ค่ะ
อ่ะต่อไปเลยค่ะ
นะคุณต้องสุข
ไปเลยค่ะ
คุณต้องสุข
ไงคุณต้องสุข
จบแล้ว
อ่าคุณต้องสุขเป็นนางนางพิมพ์ค่ะ
ค่ะ
เป็นนางพิมพ์เรื่องอะไรคะคุณทองสุข
ขุนช้างขุนแผ
อ่าขุนช้างขุนแผน
น
อ๋อมางั้นมาคู่กันผมคุณช้างอ่ะผม
ขุนช้างขุนช้าง
ช้าง คุณช้างคุณแผนอ่าโอเคมาเรื่องเดียวกันผมมาเรื่องเดียวกัน
โอเค โอเค
สรุปมาเรื่องเดียวกัน
ค่ะ
มาเรื่องเดียวกันครับ
ค่ะ
ต่อไป
สวัสดีครับผมอ่าครูเอิร์ธนะครับเด็กๆน่าจะรู้จักกันตั้งแต่คลิปที่แล้ว วันนี้มาเป็นพระอภัยมณีครับ
พระอภัยมณี
สวัสดีค่ะครูตานะคะ เป็นผีเสื้อสมุทรค่ะ ในเรื่องพระอภัยมณีค่ะ
โอ้ยเรื่องเดียวกันหมดเลยเออเรื่อง
เรื่องเดียวกัน
ได้ค่ะ
เดียวกัน
ใช่เรามาทีมเดียวกัน
เรามาในโซนเดียวกันค่ะ
ค่ะ
พระอภัย
อ่ะลูกชายแนะนำตัวค่ะ
ลูกชาย
สวัสดีครับผมครูเสือนะครับ
ลูกชาย
ในตัวละครเป็น สิงห์สมุทรนะครับ
เป็นลูกของ
ปลาไหลครับ
แม่
ปลาไหลไม่ใช่ครับปลาไหลครับไม่ใช่
นางเงือกนะจ๊ะมีมงกุฎนะจ๊ะ ค่ะคุณครูฝ้ายนะคะสวัสดีค่ะเป็นนางเงือกค่ะในเรื่อง
พระอภัยมณี
มา เป็นลูกของเอ้ยเป็น
ครับผม
เป็นแม่
แม่ เป็นแม่ของสินสมุทรค่ะใช่ วันนี้เราก็มาในธีม วันสุนทรภู่
วัน คู่ครับผม
ค่ะก็จะมีนิทานนะคะเป็นเกี่ยวกับนิทานของเราละครไทยแล้วก็นิทาน แต่อ้าว
อุ้ย
ไป
เอ้าใครใครมา
ไปไหนตัวละคร
ใครมามีตัวละครเพิ่มมีตัวละครเพิ่มนะคะเนี่ยต้องแนะนำตัวเอง
ตัวละตัวละครเยอะแต่ว่าครูน้อยค่ะ
อ่า
แล้วรับครูเพิ่มไหมคะ
แนะนำแนะนำตัวแนะนำตัวมาใหม่ต้องแนะนำ
แนะนำตัวค่ะ ถ้าถ้าอยู่เรื่องนี้คุณติ๊กจะเป็นม้าสีหมอก ถ้าอยู่เรื่องนู้นคุณติ๊กจะเป็นม้านิลมังกร
อ๋อ
อ๋อได้สองเรื่องเลย
รวบเลย
ได้สอบ
ม้าดำกับม้าขาว
มีม้าทั้งสองเรื่องเลย โอเค อ่ะวันนี้แนะนำตัวกันไปแล้ว
ครับผม
เรามาพูดถึง
ค่ะ
การแสดงกันบ้างดีกว่า
ครับ
ค่ะ
อ่า การแสดงของนาฏศิลป์ไทยเนี่ยแบ่งออกเป็นหลายประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นระบำ รำ ฟ้อน โขน หรือว่าละคร อ่า การแสดงของแต่ละประเภทเนี่ยก็ยังแยกย่อยไปอีก
ค่ะ
วันนี้ไหนๆเรามาธีมนี้แล้วเราก็พูดถึงเรื่องละครแล้วกันเนาะ
ได้
อ่า ละครแยกออกเป็นอะไรบ้างคะ ละครชาตรี
ละครนอก
ละ อ่าละครในค่ะละครใน
ละครดึกดำบรรพ์แล้วกันครับ
เป็น
ละครดึกดำบรรพ์
ละครเสภา
ละครเสภา
เป็นละครพันทางค่ะ
อ่า มีอยู่หกอ่าหกประเภท ทีนี้เรามารู้กันว่าแต่ละประเภทเนี่ยแตกต่างกันยังไง ละครแรกเลยก็คือละครพันทาง เดี๋ยวคุณติ๊กต้องมีเนื้อนิดนึง <laughs> เดี๋ยวลืม
อยากอยากจะยืดเวลาไปก็เมื่อกี้มีข้อสงสัยบอกว่ามีอะไรนะระบำลำฟ้อน
ค่ะ
เขาบอกว่าแล้วแล้วฟ้อนนี่น่าจะเป็นทางภาคเหนือใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ฟ้อนภาคเหนือ
ระบำลำแล้วลำล่ะ
รำ
อ่าครับ
มีทุกภาคเลยค่ะ
อ๋อมีภาค
ภาคเลยละคร
ใช่
แต่จะ
ละครก็ทุกภาคใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ใช่
ทุกภาค
ค่ะ รำก็แยกอีกนะครูเปียกมีรำเดี่ยวรำคู่ แยกย่อยเยอะ
ระบำ
ลำเดี่ยวลำคู่ลำหมู่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะละคร
ละครชาตรีของคุณติ๊กอะละครชาตรีเนี่ยเป็นละครรำของไทยประเภทหนึ่งที่เกิดจากการผสมผสานกันระหว่างโนราของใต้กับอ่าละครนอกของภาคกลางค่ะ ละครชาตรีเนี่ยจะเป็นประมาณรับแสดงแก้บนที่บ้านที่วัดหรือว่าเทวสถานต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีแบบ สองแบบคือรำแบบเป็นชุดกับแสดงเป็นเรื่องอ่า
อ๋อไอ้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 ที่เขา
อ๋อ
ลำอยู่ที่พระพรหมเอราวัณนี่เขาเรียก
ใช่ใช่ค่ะ
ละคร
ละครชาตรีเป็นละครแก้บน
ละครชาตรีอ๋อที่เขาแต่งเป็นตัวพระตัวนางกันก็ลำคู่กันอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะ
อืมครับ
เลยค่ะอ่า
และที่
ไปบ่อยสาบานไว้ไงไปบนไว้อะไรเงี้ย
เอ่อวัด หลวงพ่อโสธร
วัดหลวงพ่อโสธรก็ใช่ค่ะ
เพราะว่าคุณติ๊กคุณติ๊กลำอยู่
เรียกว่าละครแก้บน
อ๋อ
อ่ะคุณติ๊กลำ
คุณตีรำ
อ๋อ
อยู่ครับ
อยู่
ตอนเด็กๆ
อ่า
ตอนเด็กๆครูติ๊กตอน
เด็ก
รับจ็อบ
ตอนที่ฝึกแรก ๆเลย
ๆรับจอบ
<laughs> ออกออกงานทีแรกเห็นเวทีแล้วก็สั่นเนาะเราก็คิดว่าเราซ้อมมันอย่างดีทีนี้พอสั่นทำไงล่ะ ป้าข้างหลังก็ออกไปซี่ออกไปก่อนก่อนทำใจก่อนแป๊บนึงป้าก็ผลักออกไปเลยค่ะ
หายตื่นเต้นหายไปหมดเลยนะความตื่นเต้นหายไปหมดเลยค่ะ
อายตื่นเต้นเลยค่ะท่าเธอจำไม่ได้เลยค่ะตื่นเต้นคนดูเยอะศาลหลักเมืองอืม
ครับ
อืม
อ่ะจะบอกว่าละครชาตรีเนี่ยเรื่องที่นิยมเล่นก็คือเรื่องที่เราแต่งตัวกันวันนี้แหละ
ใช่ค่ะ
พระอภัยมณี
ของเรานี่ก็เป็นนิทานด้วยไหมคะ
นิยมสุดๆใช่ค่ะถือเป็นนิทานพื้นบ้านด้วยอ่าละครละครชาตรีเนี่ยเรื่องพระอภัยมณีก็คือจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่ฮิตมากๆคืออ่าตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อ
อ๋อ
น่า
ค่ะ ละครชาตรีก็ประมาณนี้
ที่ ที่ตอนขี่เจ็ตสกีหนีป่ะ
<laughs>
อะไรเงี้ย
อันนั้นเรือ
ว่าไม่ไม่ไม่ใช่ว่ายน้ำหนีเหรอใช่ไหม
มี
ขี่
ขี่ขี่นางเงือกหนี
นางเงือกนางเงือกพาหนี
อ่
ใช่
ครับ
า
ขี่บานาน่าโบ๊ท
ไม่ได้
ในทะเลเลยค่ะ
นี่กับเจ็ตสกี
ว่ากันไป
แล้ว
ว่ากันไป
ว่ายน้ำเร็วมากค่ะ
speed speed
ใช่
ค่ะต่อไป
อ่ะ
ของคุณติ๊กหมดหรือยังคะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วนะคะ
ละครอะไรนะละคร
ประเภทต่อไปแล้วค่ะละครชาตรี
ชาตรี
ละครชาตรีหลังจากนั้นก็มีละครนอกเกิดขึ้นละครนอกก็จะพัฒนามาจากละครชาตรีนะคะเป็นการพัฒนา ตัวละครเพิ่มขึ้นมีชุดการแสดงมากขึ้นนะคะมันก็จะมีจำนวนผู้แสดงมากขึ้นเดิมทีเดียวละครนอกเป็นละครที่ใช้ผู้ชายแสดงล้วนเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณ ครูเปียก
ทำไมครับ
เพราะว่าใช้ผู้ชายแสดงเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่ดำเนินเรื่องรวดเร็วตลกสนุกสนานเฮฮานะคะจุดมุ่งหมายของการแสดงละครนอกนะคะก็จะเป็นจุดมุ่งหมายเพื่อความสนุกสนาน
ครับ
ผ่อนคลายความเครียดนะคะมีจุด มีการแสดงที่ มีความเป็นอยู่ใกล้เคียงกับชีวิตของชาวบ้านและเป็นการแสดงที่แสดงนอกเขตวังนะคะก็จะมีความใกล้ชิดกับชาวบ้านชาวบ้านก็จะสนุกสนานในการชมละครนอกเรื่องที่นิยมนำมาแสดงละครนอกเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนวนิยายหลายๆเรื่องที่สามารถเอามาแสดงเป็นละครนอกได้ยกตัวอย่างเช่นสังทองเรื่องสังทองนักเรียนเคยดูไหมคะ เคยดูไหมคะ
สังทองลูกแม่สังทองลูกแม่อ่ะ
อ่าสังทองลูกแม่
เคยเคย
สังทองลูกแม่
นะคะคาวี
ที่ที่
จะบอกว่าตื่นไม่ทันอ่ะเพราะตอน
ลงบ่อ
ค่ะ
เช้าตื่นไม่ทัน
ลงบ่อจุบชุบตัว
ใช่ค่ะ ใช
อ่าค่ะห่รือเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับจักรจักรวงวง
อ่า
ค่ะ
นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
ช่องเจ็ด
แปดโมงเช้า
ค่ะช่องเจ็ด
ต้องตื่นมาดู
แปดโมง
ค่ะจะมีตอนวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ
เสาร์อาทิตย์
ค่ะ
ครับ
ค่ะเนี่ยอันเนี้ยก็จะเป็นเราเรียกว่าเป็นละครนอกค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นละครนอกนะคะ
อืมผมผมก็เลยมีข้อสงสัย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ที่บอกว่าละครนอกคือ เล่นข้างนอกวัง
ค่ะใช่ค่ะ
ข้างนอก
เลียนแบบการละ
จำง่าย
เลียนแบบการแสดงจากในวังทั้งหมดเลย
ค่ะ
ซึ่งในวังเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
ใช่
ๆค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าข้างนอกเอามาให้เป็นผู้ชาย
ก็จะมี
ค่ะ
ครับ
ก็เปลี่ยนเป็นจากละคร
ค่ะ
ใน
ในมาเป็นละครนอก
ในละครนอก
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เริ่มมีการพัฒนาจากละครนอกให้มีแบบแผนมากขึ้นอ่ะเชิญครูฝ้ายค่ะ
ครับ
ค่ะก็ละครในนะคะก็อย่างที่ครูเปียกบอกค่ะจะแสดงในวังในในรั้วในวังค่ะก็จะเป็นผู้หญิงแสดงล้วนเลยใช่ค่ะก็จะมีการแต่งกายที่
ค่ะ
เหมือน
สวยงาม
สวยงามค่ะเป็นชุดยืนเครื่องค่ะใช่
หรือง่ายๆก็เรียกอาจจะเรียกว่าเป็นการแต่งกายเลียนแบบเครื่องทรงของพระมหากษัตริย์ในสมัยก่อน
พระมหาใช่ค่ะ
นะคะ
แบบว่ามีมีเพชรมีประดับมีชฎามีอ๋อ
สวยงามค่ะมีเพชรมีพลอย
ค่ะ
แบบที่ใส่อยู่ใช่ไหม
สวย อ่ะอันนี้
อ่านั่นแหละมงกุฎอ่า
อ๋อใช่ค่ะในมงกุฎเนี่ยเราจะดูแบบนี้ได้แบบนี้ได้ค่ะจะเป็นชฎา
อ่า ชฎาก็จะคล้ายๆอันนั้นแต่ว่าจะมียอดแหลมขึ้นไปอีกที่เป็นชฎา
ค่ะ
ต่อต่อละครนอก
ก็จะเป็น
ยึดหลัก
ละครในละครไหน
ละครใน
ค่ะละครในจะยึดหลักตามหลักนาฏศิลป์ไทยอย่างเคร่งครัดไม่ว่าจะเป็นท่ารำดนตรีมีความไพเราะนะคะมีท่ารำมีเครื่องแต่งกายที่ วิจิตรงดงามนะคะตามหลักค่ะ
อ่อนช้อยกว่า
อ่อน
อ่อน
ตามหลัก
ช้อย
ช้อยกว่าละคร
นาฏศิลป์
ใช่ค่ะ
นอก
ค่ะ
เป็นอ่อนช้อยงดงดงามค่ะแบบว่า
ก็เลยใช้ผู้หญิงแสดง
เป็นใช่ เป็นการแสดง
นะคะ
แต่ของครูทองสุขคือเน้นความสนุกสนาน
ที่แบบอ่อนหวาน
อ่าเน้นความสนุกสนาน
คล่องแคล่วว่องไวอะไรอย่างเงี้ยนะ
เพราะว่าเป็น
เน้นความ
เหมือนเหมือนเปรียบว่าเป็นชาวบ้านดูอะเนาะค่ะละครนอกเขาจะมีเสื่อมาปูนั่งดูอะไรอย่างงี้
ค่ะ อ่าก็จะสนุกสนาน
<laughs> สมัยก่อน
นึกถึงหนังกลางแปลงเลยอ่ะไปตั้งแต่ไปตั้งแต่หัวค่ำมาเป็นท้องที่นะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวทีเช้า
ครับ
หลับ
ครับ
เสร็จแล้วละครใน
ค่ะ
จบครับ
อะไรต่อ
ก็ก็มีประมาณนี้ค่ะแล้วก็มีละคร
เป็น ละครดึกดำบรรพ์
ละครดึกดำบรรพ์
ดึกดำบรรพ์
ซึ่งจะดัดแปลงมาจากละครใน เพราะว่าละคร
ค่ะ
แก่เก่าแก่กว่า
อ่าสมัยใหม่กว่าครับ
ใหม่กว่า
อ๋อสมัย
ท่านสร้างใหม่
ค่ะ
ใหม่กว่าอ๋อ
ครับผมละครดึกดำบรรพ์เกิดขึ้นตอนสมัยรัชกาลที่ห้า
ค่ะ
ครับท่านดัดแปลงมาจากละครในครับทั้งอ่าชุดการแสดงบทขับร้องมาดัดแปลงใหม่หมดดนตรีด้วยครับแล้วดนตรีจะใช้ละคร ดึกดำบรรพ์เนี่ยจะมีอยู่วงหนึ่งคือวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์เป็นวงเฉพาะของละครเรื่องนี้เลยจะไม่ใช่วงดนตรีอย่างอื่นครับผมส่วนข้อแตกต่างระหว่างอ่า
อืม
อ่าละครดึกดำบรรพ์นะครับกับ
ค่ะกับละครใน
ใช่ครับก็คือละครในจะมีคนร้องกับนักดนตรีบรรเลงให้ ครับผมส่วนละครดึกดำบรรพ์เนี่ยคนที่เป็นแสดงเนี่ยต้องร้องเองรำไปด้วย
ค่ะ
อ่าครับ
อืม
นี่คือข้อแตกต่าง
ร้องเองเหรอ
ร้องเอง
ร้องเอง
มันก็ต้องรำเองมันก็ต้อง
ร้องเองรำเอง
ครับ
ใช่
รำเอง
ค่ะ
ร้องเองรำ
อ๋อแต่ว่า
อ่า
เอง
ร้องเองด้วย
ก็จะมีการเปลี่ยนฉากตามท้องเรื่อง
ใช่ครับ
ค่ะ
ไม่เหมือนลิเกในลิเกมีฉากเดียว
มีการผสมผสานกับการแสดงโอเปร่าเข้ามา
ใช่ครับ
ในสมัยนั้นเนาะรัชกาลอ่ารัชกาลที่ห้าท่าน
ใช่ครับรัชกาลที่ห้าครับผม
อ่า
แบบเหมือนมีการติดต่อกับ
อ่าต่างประเทศครับ
ต่างประเทศก็เลยนำการแสดงเหล่านี้มาผสมผสานกับ
ครับผม
อ่ามาประยุกต์ใช้นะคะ
การแสดงละคร ของไทยเรา
ใช่ครับละครดึกดำบรรพ์
ค่ะ จึงได้เกิดเป็นละครดึกดำบรรพ์เกิดขึ้น
ครับผม
ค่ะ
ต่อมาจะเป็นละครพันทางนะครับ
ละครพันทาง
ละครพันทางนะครับจะเกี่ยวเนื้อเรื่องจะเกี่ยวกับต่างชาตินะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายดนตรีท่ารำอะไรแบบนี้เขาจะมาปรับปรุงให้เกี่ยวกับชาติเลยนะครับ
เหมือนละครที่จะเล่นนะคะก็จะมีราชาธิราชค่ะก็จะใช้ในเกี่ยวกับเขมรเข้ามาในในละครแล้วก็เรื่องสามก๊กก็จะใช้ภาษาจีนเรื่องจีนเข้ามาค่ะแล้วเพลงที่ใช้ส่วนมากก็ที่ขึ้นต้นด้วยเขมรก็จะเหมือนเขมรพวง
อ๋อ โอเค
อะไรต่างๆเขมรโพธิสัตว์อะไรประมาณที่ขึ้นต้นด้วยเขมรค่ะแล้วก็ ถ้าเพลงจีนก็จะเป็นพวกจีนห่อแห่ก็จะเป็นสำเนียงจีนอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นการรับอิทธิพลมาจากต่างชาติมากกว่า
เขมรเขมรกำปองนี่ใช่ไหม
ใช่ก็มันเขมรไงมันก็เขมร
ก็สำเนียงเขมรค่ะ
อ๋อ
เขมรเออไม่แต่เมื่อกี้บอกพอบอกเรื่องชุดอ่ะว่าถ้าเราเราแสดงเกี่ยวกับชาตินั้นชุดเราก็เป็นเลียนแบบเขาด้วยใช่ไหม
ก็ให้สำเนียง
ใช่ครับ
ใช่
แบบว่าเราเราแต่งเป็นฝรั่ง
เราก็ต้องชุดฝรั่ง
ใส่ชุดแบบผูกไทใส่สูทผูกหูกระต่ายอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะเป็นอารมณ์จำจำ
แล้วแบบที่แบบที่คุณตาลบอกว่าอะไรนะจีนเราก็ต้องแบบแต่งเป็นแบบงิ้วเหรอ
ใช่
เรื่องละครเรื่องสามก๊กอะค่ะประมาณนั้น
แต่งเป็นงิ้ว สามก๊ก
แล้วเหมือนเหมือน
อ๋อ
ค่ะ
สาม
พระลอก็เหมือนกันค่ะ
เพราะเรากินไก่
อ่าพระพระ
ก็พอเรา
เอ้ยเพราะเราตามไก่
พระรอตามไก่ค่ะพระรอตามไก่พระรอ
เพราะเราตามไก่
พระเพื่อนพระแพงเนี่ยเขาเป็นสาวลาวอ่า
อ๋อ
อ๋อครับ
ใช่เพลงลาวดิลาวเจริญศรีผมจำได้อันเนี้ย
ค่ะ
อายุยาวเนี่ยว่าเล่นรุ่น
เราจอย
เฮ้ย
เหล่าจอยระบำไก่
ใช่ค่ะเห็นว่าพระรอพระรอกินไก่เมื่อกี้
เพราะเรากินไก่
นึกถึงเราจอย
หิวค่ะ อร่อยหิวค่ะ
ต่อเนาะละครอะไรนะ
ต่อมา
ละครพันทาง
ละครพันทาง
ละครสุดท้าย
ของใครของผม
ใช่ครับละครเส
ใช่
ละครอะไรละครเสภา
เสภา
โอ้ยจริงๆละครเสภาเนี่ยก็เป็นการประยุกต์มา ที่หลังอีกเช่นเดียวกันก็คือการนำละครลำกับละครพันทางมารวมกัน
อืม
ซึ่ง
อืม
คนอ่าเขาเรียกว่าคนนะท่านที่มี บทบาทในการทำละครเสภาก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระนราธิปประพันธ์วงศ์ ท่านก็คือนำละครลำแล้วก็ละครพันทางมารวมกันละครที่จะเล่นในละครเสภาก็จะมีเรื่องที่เป็นที่นิยมก็คือขุนช้างขุนแผน
ค่ะ
อ๋อ
เรื่องเดียวเท่านั้น
เอาเรื่องที่
นี่ไง
เรื่องที่แต่งชุดมาใช่ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยให้เล่นเป็นชาคิดไงแบบ
แต่งกายมา
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเออ เนาะเออ
ได้อยู่นะคะ
ได้ได้อยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้คำว่าคุณชายคิดค่ะจะเรียกว่าเป็นขุนช้างแล้วค่ะนี้
อืม เคยนั่งอยู่แล้วร่วงมาคนนี้
นี่นี่คือการแสดงความรักกันในหมวด
เนาะ ไม่บัว รักกันมาก
เมื่อกี้นาฏศิลป์
อยากกันมากแบบกัดฟัน
พูดเลยรักกันมากกัดฟันเลยเนี่ย แล้วจบเนาะมีหลายละครวันนี้
ค่ะ
แล้วเราจะมีละครให้เล่นไหมไม่มี
ไม่ต้องให้หมวดภาษาไทยเล่น
อ๋อ
อ่า
ให้เขาเขียนบทมาก่อน
แบ่งๆกัน
ค่ะ
ใช่
เรามาอธิบายในด้านนาฏศิลป์
อ่า
เนาะ
นะคะด้านการ
ใช่
มีละครนอก
รำ
ให้เด็กๆรู้จักละคร
ละครในละครพันทาง
ค่ะ
ละครชาตรี
ค่ะ
ละคร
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 เสภา
เสภาละครดึกดำบรรพ์
ดึกดำบรรพ์เอาไปเรียกค่ะ
มีสาระนะวันนี้หมดเราวันนี้มีสาระ
ค่ะวันนี้เรามา
พับพร้อม
วันนี้เรามาชุดเราเต็มแล้วสาระเราก็
จัดเต็มครับจัดเต็ม
จัดเต็ม
เต็ม
สอนจริงๆเนี่ยแค่สิบห้านาทีแต่งตัวตั้งแต่เช้า
ค่ะ แต่งตัวตั้งแต่เช้าใช่
ค่ะใครแต่งคนแรกคะ
ครูพายค่ะ
นี่ครับเริ่มก่อนเลย
เงือกค่ะลงทุนมากซื้อซื้อชุดมาใหม่กันเลยทีเดียว
ใช่
ตั้งแต่สิบโมงเช้า
อ่า
ใช่ค่ะ
เพื่อเด็กๆแล้วเราทำได้ทุกอย่าง <laughs> ถึงจะบอกว่าคุณติ๊กเจ๋งหัวมาก
แต่งนานแต่งนานเหมือนได้เป็นตัวเองเลยนะคะแต่เปล่าเลย
ก็ไปเปลี่ยนชุดทำไมเปลี่ยนชุดทำไมเออ
คุณคุณเปียกถามคุณติ๊กเปลี่ยนชุดท ทำไมถ้าคุณติ๊กไม่เปลี่ยนอ่ะคือแบบคุณติ๊กขาดมากค่ะเมื่อกี้หนวดตอนเนี้ยหนวดยังอยู่ในปากคุณติ๊กเลยเนี่ย
ขันหนวด
ขนติดขนติดขนติด
กินเข้าไปแล้ว
อืม
โอเค สมควรแก่เวลาไหมคะ
เดี๋ยวเรามีคำถามผมมีคำผมอยากมี
อ่าได้
อ่าได้
คำถาม
ได้
อ่าอ่าได้ได้ได้
คืออันนี้มันเป็นคลิปใช่ไหมเป็น
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คลิปอยากให้เด็กๆที่ดูคลิปอันเนี้ยตอบคำถามซะหน่อย
โอ๊ย
สักคำถาม
ใต้
คุณติ๊กมีเปลี่ยนชุดสุดท้าย
หนึ่ง เปลี่ยนชุดเอาละงั้นเดี๋ยวรอคุณติ๊กอ่ะเดี๋ยวรอคุณ
เปลี่ยนชุด
อ่ะเดี๋ยวเรา
ติ๊ก
เดี๋ยวรอคุณติ๊ก ค่ะ
เร็วๆนะ
เป็นการลบหนวดที่ไวมากนะคะหน้าผากยังมีสีดำอยู่เลย
ไม่ ไม่ใช่กลัวกลัวคุณติ๊กจะแต่งแต่งเลยนะแต่งพุ่มพวงออกมา
เออกลัวผิดผิด
ลืมลืมลืม
ลืม
เรื่องผิดเรื่องใช่ค่ะ
หยิบผิดหยิบเออ อืม อ่ะเร็วๆคุณติ๊กเด็กๆรออยู่ก็อยากรู้ว่าคุณติ๊กแต่งเป็นตัวอะไร
เร็ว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  ไป เร็ว เอาเลย
ขอขอมโหรี
มโหรี
เฮ้ย
เป็นเพลงที่ไม่เป็นเพลงชุดผ้าไม่ได้เข้ากันเลย
จะจะบอกว่าหน้าฝนไงคะอ่าจะออกไปไหนแต่คือไม่ออกก็ดีค่ะแต่ถ้าออกไปไหนก็พกร่ม
อ๋อ
ไม่เมื่อกี้เห็นยกขาก็แบบ
พกเสื้อกันฝน
แล้วเพลงมาผ้ามาแต่ชุดไม่ให้เลย
เออลำมา
ลืมไงคิดว่าตัวเองใส่หัวม้าอยู่เมื่อกี้
ไม่ไม่มีคำถามคืออยากจะถามอยากอยากให้เพราะว่า เราจะได้รู้ว่าเด็กสนใจฟังเราหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าอยากจะถามว่า
ได้
ชุดเนี่ยวันที่เราแต่งเนี่ยวันอะไร
อ่า
เกี่ยวกับวันอะไร
วันอะไรเกี่ยวกับ
อ่าโอเค
หรือหรือ
วันอะไร
หรือตอบมาว่าวันที่เท่าไหร่ก็ได้ของเดือนเนี้ยเออ
โอเค ได้
เราแต่งชุดมาเนี่ยนางเงือก
สิน
คุณ
สิน
สมุทร
สมุ
สมุทร นางยักษ์
ยักษ์พาภัย
พระพระภัยเนี่ยขุนช้างนางพิมพ์หน้าฝน อ่าอยู่
เป็นห่วงสุขภาพค่ะอ่าเป็นห่วงสุขภาพ
อ่าเป็นห่วงสุขภาพอยู่ในวันอะไรเกี่ยวกับวันสำคัญอะไรเนาะ
อ๋อ ตอบมาใน
พิมพ์มาคอมเมนต์มาเนาะใต้ใต้คลิปได้
คอมเมนต์มา
ใต้คลิปได้เลย
อยาก คุณติ๊กมีรางวัล
อีกแล้ว
ให้เสื้อกันฝน
ตอนนี้
ให้เสื้อกันฝน
ประมูลครับประมูล
ตอนนี้คะแนนครูติ๊กนี่คือหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยสองหนึ่งร้อยสามไม่มี
ประมูล
ล้นล้นล้น
เด็กคนไหนโดนหักเลยใช่
คลิปก่อนยังแจกไม่หมดเลยแจกแจกแมสยังไม่หมดเลยนะ
ใช่ จะบอกว่า คลิปที่แล้วเด็กๆยังไม่มาเอาแมสเลยก็คือครูติ๊กบอกไปแล้วว่าครูเปียกบอกไปแล้วว่าจะแจกรางวัลก็เดี๋ยวรอเปิดเทอมแต่ว่าคลิปเนี้ยไม่แจกแล้วนะคะบอกเปียก
เอาด้วยจะแจกชุดกันฝนชุด
ไม่แจกแล้วค่ะ
ประมูลครับประมูล
ประมูลอ่ะอย่าลืม ให้พิมพ์คอมเมนต์มาเนาะเราเรามากันในชุดแบบเนี้ยคือวันสำคัญอะไร
ค่ะ
ใช่
เนาะ
อ่า
หมดแล้ว
โอเค
ค่ะ
โอเค
ก็สมควรแก่เวลาแล้ว
สมควรแก่เวลา
ใช่
นานมาก
อ่ะ
เวลาที่เหลือในชั่วโมง
ดนตรีส่งซะหน่อยดีไหมคะ
ก็ให้เด็กวน
เอาเพลงอะไรดี
เอาเพลงอะไรดีดนตรีส่ง
วนคลิปดูว่าตอบว่า
วน
สักหน่อย
ดูเดี๋ยวเตรียมเครื่องดนตรีก่อน
อะไร ได้ค่ะ
อ่าอ่าอ่าโอเค
อ่า
พร้อม
ขอหนึ่งเพลง
ขอหนึ่งเพลง
หนึ่งเพลงค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตกใจ
ยังค่ะยัง ยัง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะใช้นางเงือก
เราหันนี้ดีกว่าเราจะได้มองคุณป้ายได้
ใครทำได้คะตอนนี้
ไม่มีแบบนะแบบนี้ทำไม่ได้อะ
อันนี้อันนี้เป็นท่านะคะ เอาหมดแล้ว จ้าจ้าจ้าเสียงแจ้วเจ้าเจ้าเจ้าเสียงจอยจ้าจ้าแจ๊ร้องเพลงชมจันทร์ ชิงโต้ง รามาจ้าจุนจานจุน จาน จุนจานอยู่ดีจ้า
จ้า
โอ้ทั้งคืน
อ่ะย้ายที่
โอเค จะไล่ผมไปไหน ย้ายทุกคนจะได้ออกเหมือนกันหมด เอาไม่มีใครเลย
ขึ้นไปขึ้นหลัง
นี่มันรักทิ้งโจนะ จ้า โนเต็งเต็งปากวับ รักรักรักคิว ลิวลิวตามมาเมืองตาลิว เอาเยี่ยงเอาท้องเราไม่หิว หิว หิว แต่ท้องไม่หิวนะจ้า
พอแล้วนะ เดี๋ยว
ยกขาไม่ได้ไง จบเลยอะค่ะ
อ่าทุกคนตามพี่ติ๊กมาค่ะ
ตามคุณติ๊ก
เก่งเก่งเก่งงูพิษ พิษพิษพิษมันมี งูกัดคนก็เพราะ หากิน ผีหลอกคนใช่ว่าคนไม่ดี ดี ดี คนดีผีกลัวจ้า
เอาเอาที่เดิม เอากลับที่ กลับที่
ไปพูดไปพูดไปหาแม่
อยู่ใครอยู่เลยไหน
เหนื่อย
ทำไมเพลงมันนานจัง
ห้าสิบสี่
พอแล้ว
สามารถตัดจบได้แล้ว
ตัดเลยตัดเลยตัดจบบ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตัดเครื่องเป็นอะไรนะ
เอาบ๊ายบายเลย
ไปกดจุด
พยายามจะแบบว่าว่า